ฝึก ฮะ เห็นว่าล่ะมันฝึกกี่ตัวกันนี่วะ ฮะตัวเป็นชีวิตแล้วก็ แต่ว่าตัวเนี่ยมันตัวมันแต่พ่อแต่แม่ พ่อแม่เขานี่เราฝึกตัวให้เขาก่อน มันเป็นเด็กน้อยอยู่อูไห้แอ้ขึ้นมาพี่เป้าอีละ ตัวแต่อยู่ในอู ฮะ ใหญ่มากบอกว่ามันตัวอะไรผู้ใดบอกว่าจะคล้องละตัวมันก่อน เศร้านะนั่นพี่พี่โพงบอกว่า ทีนี้เลยเขาเบิ่งกระคักว่าโอ้ยนะนี่เนี่ยฝึกจังไหนได้จังสั้น นะตกมูแห้งเป็นแห้งตก ว่า เข้าใจยัง นะเพิ่นจังให้คบบัณฑิต นะ อีหยังล่ะคือบัณฑิต จบปริญญาตรีเป็นบัณฑิตนั่นน่ะ บัณฑิตสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นผู้รู้ธรรมผู้บรรลุธรรมถึงเรียกว่าบัณปราชญ์บัณฑิต มันไปจบปริญญาตรีปริญญาโท เมื่อเนี่ยบัณฑิตเอาตัวบ่รอด ฮะ มันบ่เป็นบัณฑิต ในภาษาของบัณฑิตเนี่ยเป็นบาลี เหมือนห้องสุขาเนี่ยจะว่าสุขาบาลีแปลว่าสุขะสุขะแปลว่าสุข เห็นป่ะห้องพ้นทุกข์ ห้องสุขาห้องสุข สุขาแปลพระลุงพันตะหันตะนี่ครับบาลีแปลว่าแขว นะ เราเอาบาลีมาผสมผสานกันเยอะจนใช้แบบมั่ว อ่าเห็นไหม เออ อ่าอย่างพวก อ่า เกษาศีรษะเนี่ยบาลีทั้งนั้นแหละ เห็นไหม อ่า อ่าอัปรีอย่างเงี้ย บาลี ขัดเขาด่าอัปรีอีอัปรีโอ้ยเครียดสิเป็นสิตาย หูจักยังภาษาคำว่าอัปรี อัปรีแปลว่าไม่น่ารัก <laughs> วิเศษ วิเศษนี่วิเศษะนี่ นี่เพราะไงนี่วิเศษก็มู บ่คือมูน่ะนะแปลว่าวิเศษ น้อยก็มูหัวงอกพร้อมเนี่ยบ่คือมู ก็เลย ไม่เหมือนเพื่อนเขาเรียกว่าวิเศษนี่เป็นภาษาบาลี เนี่ยอย่าเข้าใจผิดเลยว่ามันเครียดว่าสั่น บ่นาบ่เป็นฮัก ขี้ไล่น่ะนะเขาจะเอิ้นอัปรี <laughs> ไอ้บ่ วิเศษแปลว่าบ่คือหมู น้อยก็หมูหัวงอกก็หมูเสียอยู่น้ำหมู อันนี้ก็วิเศษสูงก็หมูใช่ไหม บ่คือหมู จังเรียกว่าวิเศษะวิเศษ อ่าอ่าเห็นบ่โอ้ยมาเรียนหนังสือบ่บ่ ฮะฮะเอ้ยเนาะอ่ะ อ่ะ มื้อนี้ก็ได้มา มาเขาเคยมาเขาจือเลยโอ้กูเคยมาแล้ววะดิ อ๋อ เขาจังว่าเขาว่าเฮ้ยกูเคยมาแล้วว่ะ โอ้ เคยมาแล้ววันเออโรงเรียน อ่า อืม เป็นงานอะไรมาเลยเลยป้าป้า เอาล่ะป่านนั้นก็เลย อ่า สิพักกันเฮ็ดอีหยังกับบัดนี้ จะพักกันขึ้นอะไร พูดไปเหี่ยวน้ำผุดเห็นมาเข้าไปอยู่เมื่อกี้ เป็นปุ๋ยพอ ตั้งแต่เหี่ยวไม่รู้ เด็กน้อยจะไม่ได้เหี่ยวไง ฮะ เฮานี่มักเกบ่มักได้เข้าห้องน้ำมักเหี่ยวไปขี่ไปเหี่ยวน้ำมุสนะเป็นปุ๋ย หลายคนแห่งปุ๋ยหลาย ฮะ โอ้ยคู่มือนี่มันเป็นจะนาย อยู่อนุบาลก็ใส่กางเกงใน จากตะกี้บ่มีกางเกงในเลย เสื้อในก็บ่มี บ่แม่นเว้าเล่นเด้ อ่ะเขาเขาเจ้าแต่งได้ผัวได้ลูกนึงแล้วป้าเสื้อโลด เออ อีนี่นี่ บ่มีกางเกงใน ตะกี้ อ่าเป็นอย่างคนจังระมัดระวังหูบ่ยาคุ้มก็บ่มี ก็เลยระวัง ผู้ชายกับแม่หญิงต้องอยู่ใกล้ๆกัน เห็นบ่ ต้องระมัดระวัง ถ้าไปมีหยังกันนี่มันท้องคนซาลือเบิดอำเภอเบิดตำบลเราได้บ่ อ้าบ่คนบ่ดีเลย เห็นบ่ มันก็เลยมีศีลมีธรรมก็เลยมีความห้าม อายุ มาว่ามัน เกือบยี่สิบปียังบ่รู้จัก กันเขาว่าบักนี้บักนี้มันมักอีนั่นเดี๋ยวบ่กล้าไปใกล้ อยากอาย อีนี่คู่มือนี่เว้ย น้อยๆก็หูจัก ย้อนอีหยังล่ะ ฮะ ย้อนเพิ่นพากันใส่เสื้อในกางเกงในจะน้อย ตะกี้นี่นมตุ่มแล้วยังมือนี่โดดน้ำตามอีนี่ ยังเล่นบักหัวลักนี่ใส่อยู่ บัวเฮาน่ะ แม่ว่าพ่อใหญ่ เขาตียังก็เอาสิ่งใส่ล่มไหมตีล่ม แม่เขาเคยมุดเข้าไปอยู่ อีหลีมันว่าเล่นเกือบตายน้ำไปข้อไปซุกน้ำขาเขาหนีบไว้แม่โอ้ย เสียที่ดินหลุดอีหลีได้ลงตาเนี่ย นะเออ อ่า ก็ตีตีตีน้ำตีร่มเข่าเอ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 าสิ่งไหนนะเก่งในบ่มี ปีแรกกัน มีลูกสาวเขาไปกรุงเทพ เขาซื้อกางเกงในมาฝากแม่เขา ญาติแม่เขาว่าท่านสมัย ใช้บ้านโคกรามบ้าน ข้างแรก ย่ายนั่นใส่กางเกงใน โอ้ยเขาซื้อมาตัวหาบาทหรือสามบาท ซื้อมา เราใส่ เราไปขี่ เราขุดขี่เราขี่สุด ว่าที่สมขี่บ่เห็นขี่ เราลืมถอดกางเกงใน บ่เคยใส่เลย เฮ็ดโอ้โย่อยู่นะ <laughs> โอ้ยถอดทิมเลยมัน คนบ่เคย หูจักรองเกงในเลยนะ กูเมื่อนี่เว้ย อีดีหน้าด้านหน้ามึนคนกูเมื่อนี่ ว่าอยากอาย คันหูจังสีหลวงตาว่าควรสิปฏิบัติธรรมหรอก คันหูว่ามันสิ เป็นจะน้อยปะเนี่ย อยู่น้ำตาไปที่เราแงบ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 โอ้ยกูบ่น่าปฏิบัติธรรมเลยกูว่า กระชันละพอแห้ง ตะกี้มันก็บ่มีแนวนี้ เขาก็เลยมาบวชก่อน <laughs> ตะกี้มันบ่มีแนวนี้ นะ บัดนี้เป็นอย่างมาเนี่ยมันยังข่มขืนกันฆ่ากัน ผู้เฒ่าเนี่ยถูกข่มขืน ด้วยความอารมณ์ตั้งแต่ไปเห็นอยู่เวที เห็นมาเด้งแป๊บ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 เห็นเวทีเห็นมาล่ะโถไปเบิ้งมาเลย เกิดกระตุ้นอารมณ์ กลับไปบ้านมันมีหม่องระบายระบายใส่ลูกใส่หลานเจ้าของได้บ้าน ย้อนยังย้อนมีสิ่งเล่า อ่าเห็นบ่ควบคุมเจ้าของบ่ได้ก็เลยเห็นบ่ข่มขืนหลาน อายุแปดขวบสิบสองขวบเห็นบ่ อ่า ตะกี้ยังใครอยู่ได้มีข้วยอยู่ตารางเนาะ รูปใส่ข้วยเราคุ้มมัวเลยก็มีรถไถนาบัดนี้ไปเฮ็ดจังได๋เอารถไถนาเลยบ่ ฮะไม่บ่ อีนี่จ้ะ ก็เลยเกิด สารเวสารวันย้อนยังย้อนสิ่งเล่า สิ่งเราที่ที่ไปดู ที่จริงคนผู้ชายเราเนี่ยถูกถูกข่มขืนแต่ต้นข่มขืนทางอารมณ์ที่ไปดูเขา เขาเรียกว่าเล้าสิ่งเล้าอารมณ์ อ่าพอทีเนี้ยพอกลับมาบ้านเนี่ยอารมณ์ค้างอารมณ์ขุ่นอยู่เนี่ย ไม่มี ฮะ ที่นี่เห็นไผก็เอาละบัดนี้เห็นลูกเห็นหลานอยู่หันเห็นบ่ มันก็เลยเกิดสิ่งยั่วยวนเห็นไหมท่านจึงบอกสื่อลามกเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีมันก็เลยไม่เป็นอย่างนี้ ฮะ โอ้ยคุณโมนี่รอบมึงทำไมแม่ ฮะ เนาะ คือว่าต้องของอะไรล่ะ ฮะ ฮะ อะไรใครจะแสดงอะไร โอ้ยแสดงให้ยังให้เขาเมื่อยังแสดงกันเลยเลย บ่เป็นอย่างหรอก เอาวันนี้เราก็ ทนายถวายแสนหนึ่งเนาะมอบแสนหนึ่ง เขาจะไปไหลหม่องอยู่
สาธุครับผม
อ่ะ เอามอบให้ผู้ใดล่ะ ไอ้รอนนี่ ใส่ละอีรอนนี่มาอยู่บ่ เอาแล้วขี่แจกอีกแล้วที่นี่ก็ได้ รอนนี่ไหมรอนนี่นี่รันดอน รอนนี่นี่รันดอน เอารอนนี่มอบเงินหน่อยเลยอันนี้เป็น ศิลปินจากสปปลาวเรากำลังดังเลยรอนนี่นิรันดรนะ มอบเงินสนับสนุนโรงเรียนให้เขาด้วยล่ะอืม เอา เอาเอาเอา เอามอบไม่พอ เออ ไม่ไม่มีอยู่สิ ก็มีนะ อืออืออือโอ้ประจำอ่ะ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  อ่ะโอ้จากร่อนนี่หรอกสมมตินี่ อยากอยากฟังเสียงร่อนนี่ป่ะ ร้องเพลงอีหยังวะ ฮะ มันมันไม่มีซาวดนตรีทำได้ไหม ซาวดนตรีให้รอนนี่ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนะ
ครับก็วันนี้เราอยู่ โรงเรียนบ้านสุวรรณวารีนะครับตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอพิ สิรินธร สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เป็นการ
ลืมเลยเนาะ
ทอดผ้าป่า นะเพื่อการศึกษานะครับ
สำหรับเพลงนี้เนาะชื่อเพลงฝากใจไปลาวเนาะเป็น
อ่าอันนี้ก็เป็น
แจกเพลงลาวเจ้า
ศิลปินนะครับรอนนี่
ฝากกดติดตาม